เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถราคาเบาๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคาจักรยานเลยครับ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนได้สบาย เดินทางไกลได้สบายครับโตโยต้าสามห่วงทนหายห่วง รุ่นนี้อึดทนแน่นอน เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ประหยัดมากๆครับ ห้องเครื่องสะอาดคานหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก สีสันโดยรวมแล้วก็ยังโอเคนะครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุด แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับ เป็นเยอะที่กันชนหน้าครับ นอกนั้นก็เล็กๆน้อยๆ ภายในยังสะอาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน พวงมาลัย power ล้อแม็กครับ สวยๆ ช่วงล่างแน่น รถปี สองห้าสามแปด นะครับ ปี เก้าเก้าห้า นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ คันนี้อยู่แยกกองทรายครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ